ก็คือการ เรียนรู้จิตเรียนรู้ความคิดนั่นความคิดก็คือสังขารนั่นแหละอันตัวเดียวกัน มันเป็นการใช้ศัพท์ตามบาลี <coughs> ว่าสังขาร สังขารของพวกเรา มันยังไม่เป็นสังขารของฝ่ายมรรคหรือฝ่ายธรรม มันยังเป็นสังขารของกิเลสของโลก จึงจำเป็นต้องมาฝึก เอาสังขารธรรม สังขารธรรมอาศัยจากไหนอาศัยสัญญา สัญญา อาศัยอะไร สัญญาก็อาศัยสุตตะคือการฟังนั่นแหละ ฟังและจดจำมา จดจำมาแล้วก็มาเอาเรื่องที่จดจำมาละมาใคร่ครวญในขณะที่นั่งสมาธิ เพราะว่าเรา ไม่ใช่บุคคลผู้ สั่งสมบารมีเพื่อการบรรลุต่อหน้าพระพักตร์หรือว่าเพื่อการบรรลุได้เร็ว ฟังปุ๊บจะบรรลุปั๊บหรือจะเข้าใจปั๊บหรือว่าทบทวนเพียงแค่7 วันก็สามารถบรรลุได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการทบทวนเนืองๆ หรือว่าการอบรม บ่อยๆนี่เรียกว่าโพชฌงค์โพชฌงค์อบรมโพชฌงค์ อาศัยสติ ถ้าเป็นสติก็คือเครื่องระลึกได้ ถ้าเป็นสติ <coughs> ตามธรรมก็คือสติปัฏฐานระลึกอะไรระลึกได้ในกาย มีกายมีเวทนามีจิตมีธรรม เวทนาคืออะไรความรู้สึก เวทนากายเวทนาจิตเวทนากายเวลากาย ได้รับผัสสะทางอายตนะ เนี่ยบางทีบางครั้งคนที่ยังไม่ได้ศึกษาศาสนา <coughs> เพียงแค่ใช้ศัพท์ว่าเวทนาก็ยังไม่เข้าใจก็ต้องมาแยกอีก มีสุขมีทุกข์ แล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็พูดให้มันง่ายๆฟังง่ายๆหน่อยก็คือเฉยๆ เนี่ยเวลาเรา สุขเกิดจากการสัมผัสทางอายตนะอายตนะคืออะไรล่ะ คือตา ภายในนี่ก็เรียกว่า กายอายตนะมีภายในภายนอกภายนอกก็คือรูปรูปก็คือสิ่งที่เห็น ทั้งที่ใกล้ที่ไกล ทั้งหยาบทั้งละเอียด เป็นรูปทิพย์เนี่ยรูปละเอียด เพราะนั้นเราต้องมาศึกษาเรียนรู้พวกเหล่านี้ เพื่อเอามาศึกษาเพื่อมาภาวนาเอามาเรียนรู้ ให้มันรู้แจ้ง คำว่ารู้แจ้ง ก็คือ แจ้งเห็นจริงเห็นจริงเห็นจริงอันอะไร แจ้งในไตรลักษณ์นี่แหละเห็นจริงในไตรลักษณ์นี่แหละ ไตรลักษณ์ก็งงอีกบางคนก็งงอีกไตรลักษณ์คืออะไรมีอะไรบ้าง เพราะนั้น ศัพท์ของการภาวนาหรือนักปฏิบัติ นะเราต้องไปศึกษาให้มันดี ก่อนที่เราจะเป็นผู้ยินดีในการปฏิบัติ ต้องรู้จักคำว่าไตรลักษณ์ บางทีครูบาอาจารย์เพิ่งก็พูดศัพท์นี้เลยนะไม่ได้แยกว่าเป็นอนิจจัง ไตรลักษณ์ก็แปลว่าไม่เที่ยงนั่นแหละ ไม่คงที่นั่นแหละอันเดียวกันแหละไม่คงที่เลยทุกอย่างไม่คงที่ การเปลี่ยนแปลงก็ใช่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่คงที่ไม่เที่ยง ใช้ศัพท์นี้ว่าไตรลักษณ์ตัวเดียว เป็นทุกข์ ทุกขัง เป็นทุกข์ บางทีพิจารณาว่าเป็นทุกข์บางคนอายุมากแล้วยังมองเห็นทุกข์ไม่เห็นนะ ทุกข์ได้ยังไงก็อยู่ดีมีแฮงอยู่มีความสุขอยู่ มันมองไม่เห็น เพราะนั้นต้องศึกษาให้มันละเอียดเรื่องความทุกข์ อธิบายมันก็จะยาวนะ อนัตตา อนัตตามันจะตรงข้ามคำว่าอัตตาอัตตาแปลว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นตัวตน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เราไม่ใช่สิ่งนั้นสิ่งนั้นไม่ใช่เรา จึงเรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หรืออีกศัพท์หนึ่งที่อาศัยในการมาดุลพินิจพิจารณา เรื่องของกายเวทนาจิตธรรม น้อมลงคำว่าสุญญตา มันคล้ายๆกับอนัตตาเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนสุญญตาคือเป็นของศูนย์ว่างเปล่า เป็นของว่าง จิตของเราเนี่ย จะเข้าใจสิ่งนี้ต้องอาศัยการพิจารณาอะไรได้บ้างเอ๊ะทำไมถึงว่าเป็นของว่างทำไมถึงว่าเป็นอนิจจังถึงว่าไม่เที่ยง มันก็จะมีโจทย์พวกนี้ขึ้น เพราะนั้นต้องมีโจทย์เมื่อเราไม่เข้าใจในขณะที่ฟังนั้นฟังจบ เหมือนอย่าง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟังเรื่องอนัตตลักขณสูตรพระสูตรด้วยว่าอนิจจัง เมื่อมันไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์โลกควรหรือจะยึดมั่นว่านั่นเป็นเราเราเป็นนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ควรหรือที่ยึดว่านั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรพระเจ้าข้านี่รู้จักทั้งสามประการเรียกว่าไตรลักษณ์คือลักษณะทั้งสามประการเลย เมื่อมันไม่เที่ยงบังคับได้หรือไม่ว่ากายจงเป็นสิ่งนี้รูปจงเป็นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจงเป็นอย่างนี้ตามใจหวังได้หรือไม่ไม่ได้ เห็นไหม เมื่อบังคับไม่ได้อย่างนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะ มันก็ย่อมเป็นทุกข์ดิเพราะบังคับมันไม่ได้เลย ให้มันดังหวังไม่ได้ เมื่อมันเป็นทุกข์ควรหรือจะยึดว่านั่นคือเราเราคือนั่น นี่คือศัพท์ที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการบำเพ็ญ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ขีณาสพทุกรูป ตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวต้องเข้าใจตัวนี้ ต้องเข้าใจอริยสัจ อริยะคือผู้ไกลจากข้าศึกหรือว่าอริ หรือว่าผู้ประเสริฐก็ได้ สัจจะ สัจจะแปลว่าความจริงความจริง ผู้ที่ไกลจากข้าศึกหรือความจริงที่ผู้จะเข้าสู่ความเป็นผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐสี่จำพวกที่เราบอกเป็นบุคคลผู้ประเสริฐสี่จำพวกคือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ต้องเข้าใจสัจจะตัวนี้ต้องรื้อตัวนี้ต้องพิจารณาตัวนี้หนีจากตัวนี้ บรรลุไม่ได้หรอก ทำตัวนี้นะต่างหากคือเรียกว่ามรรคจิตแท้ๆมรรคก็คือหนทาง ไปสู่ โสดาปัตติมรรค มรรคก็คือหนทางในการพิจารณาอย่างนี้ ในขณะพิจารณาอยู่เรียกว่ามรรค เมื่อจิตมันอ๋อมันเข้าใจแล้วมันชัดมันลงเรียกว่าผล เมื่อเรายังไม่อ๋อเนี่ยมันก็ยังเถียงอยู่ยังฝืนอยู่พิจารณาอยู่มันไม่เที่ยงจริงๆแต่จิตมันไม่ยอมรับอยู่ มันเป็นเพียงแค่มรรค แต่ก็ให้มรรคอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆเหมือนเราตัดต้นไม้นี่ ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆจนถึงเวลามัคคะสมังคี สมังคีคือสามัคคี ระหว่างสติสมาธิปัญญา สติคือระลึกได้นี่แหละสมาธิคือจิตตั้งมั่นนี่แหละอยู่กับพุทโธแล้วก็น้อมเข้ามาพิจารณา นะหมวดนี้แหละก็คืออนิจจังนี่แหละดูกายนี่แหละ มันไม่เข้าใจก็เข้าสู่สมาธิใหม่ เมื่อจิตมันส่งออก ไปคิดไปอยู่ในความหลงสติรู้เท่าทันดึงเข้ามาน้อมลงไตรลักษณ์อีก นะม้วนอย่างนี้แหละเดี๋ยวเข้าสู่สมาธิสลับ ม้วนอยู่อย่างนี้ม้วนไปม้วนมาเมื่อมันสามัคคีกันมรรคสามัคคีเมื่อเต็มรอบเหมือนเราฟันต้นไม้นี่แหละฟันไปฟันไปฟันไป แม้ปรารถนาหรือไม่ปรารถนาเมื่อถึงวันมันเต็มรอบ ต้นไม้มันหักเองมัน แต่ว่าจะหักเองก็ไม่ใช่มันหักเพราะเหตุจากการฟันไปเรื่อยๆ ไม่ได้ผลักมันลงไม่ได้ต้องการให้มันหักก็ตามแต่ทำเหตุนี้ก็เรียกว่าเหตุ เหตุที่จะให้ผลได้ผลก็คือมรรคคือการเจริญสติ สติก็คือสติปัฏฐาน น้อมลงเอาธรรมะเป็นเครื่องอบรมก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราปรารถนามุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์ไปสู่นิพพาน มีทางเดียวพระเจ้าว่ามีทางเดียว พระโมคคัลลาก็ใช้ทางนี้ พระสารีบุตรก็ใช้ทางนี้ พระพุทธเจ้าก็ใช้ทางนี้ แต่เราสังเกตดูพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ว่าใช้ทางนี้นี่เพิ่นอาศัยปฏิจจสมุปบาท นะ ปฏิจจสมุปบาทแต่ละหมวดเห็นปัจจัยเห็นเหตุเกิดและเห็นเหตุดับ การเห็นเหตุเกิดและเห็นเหตุดับนั่นแสดงว่าท่านพระองค์เองก็เห็นความไม่เที่ยง ไม่เที่ยงในตัวหมวดปฏิจจสมุปบาททุกหมวดเลย เห็นเหตุ เพราะสิ่งหนึ่ง เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ท่านจึงเห็น ในนั้นในทุกสภาวะมันจะเป็นอริยสัจทั้งหมดเลยพระเจ้าถึงบอกว่า อริยสัจจัง เราเห็นอริยสัจนี้ จึงประกาศตนว่าเป็นพระพุทธเจ้า เห็นไหม อะไรเป็นเหตุให้เกิดความแก่ล่ะ ความแก่ก็มีเหตุ ความเกิดนั่นเองเป็นเหตุให้เกิดความแก่ รู้จักความแก่ด้วยพระเจ้าความแก่คืออะไร คือความหง่อมแห่งวัย ความตาพร่ามัวตามความเป็นหนังเหี่ยวย่น ความมีลักษณะผมหงอก วัยล่วงเลยไป ความกระสับกระส่าย ความหมดเรี่ยวแรง ร่างกายเสื่อมสภาพ นี่คือลักษณะของความแก่เนี่ยเราเห็นแล้วว่าลักษณะเป็นยังไง ถ้ารู้ลักษณะก็เรียกรู้จักทุกข์ รู้จักทุกข์รู้ความแก่ความแก่ก็เป็นทุกข์รู้ความแก่นี่ก็รู้อริยสัจเหมือนกันเพราะพระเจ้าบอกว่าความแก่เป็นทุกข์ นะ ดูความแก่อะไรแก่ก็คือรูปกาย ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ขันธ์ทั้งห้าตัวที่หนึ่งคืออะไร คือรูป เมื่อพิจารณารูปก็เห็นทุกข์เหมือนกันเพราะว่ารูปเป็นทุกข์ เพราะว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ถ้าดูรูปไปแก่ก็เห็นทุกข์เหมือนกันเพราะแก่เป็นทุกข์ไง ไม่ใช่ตัวเวทนาตัวเดียวนะไม่ใช่เวทนาทุกข์ตัวเดียวถ้าเห็นขันธ์ทั้งห้าก็เห็นทุกข์เหมือนกัน รู้จักลักษณะของขันธ์ทั้งห้า ลักษณะของรูปรู้จักเหตุเกิดของขันธ์ทั้งห้าเหตุเกิดของรูป รู้จักเวทนาเวทนามีอะไรบ้างมีสุขมีทุกข์ เฉยๆรู้จักเหตุเกิดของเวทนา นี่แสดงว่าเรารู้จักสองตัวละ รู้จักทุกข์กับรู้จักสมุทัยละ รู้จักเวทนาก็เป็นทุกข์เหมือนกันรู้จักขันธ์ก็ถือว่ารู้จักทุกข์เหมือนกันรู้จักเหตุเกิดแห่งขันธ์ เหตุแต่ละตัวล่ะ สัญญามีอะไรเป็นเหตุ สัญญาคืออะไรลักษณะของการจำสิ่งต่างๆเฉยๆจำเฉยๆตัวนี้เป็นนามขันธ์ คนต้องพิจารณาละเอียดจริงๆจึงจะเห็นลักษณะของมันชัดลักษณะจำ ทีนี้เราจะมามรรคล่ะ เพื่อไปสู่นิโรธ อะไรคือมรรคที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่ต้องพิจารณาน้อมในสภาวะของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ลงไปสู่ไตรลักษณ์ให้มันเห็นไตรลักษณ์ให้ได้มันเป็นชัดไตรลักษณ์จริงๆจนกระทั่งจิตยอมรับในไตรลักษณ์นั้น เมื่อยอมรับปุ๊บจิตหลุด ถอนออกเป็นนิโรธขึ้นมาเพราะฉะนั้นการพิจารณาไตรลักษณ์นี่แหละเรียกว่ามรรค ครบกระบวนการเลยขนาดดูความแก่ดูขันธ์ จนเข้าใจละเอียดกระบวนการอริยสัจสี่ ก็รวมลงตรงนั้นเลยเข้าใจตรงนั้นเลย เห็นเหตุตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคำหาอริยสัจสี่ที่ไหนแค่อย่างลงกายเป็นอริยสัจสี่ทันที ดูกายเป็นอนิจจังนี่เป็นมรรคขึ้นมาทันทีรู้ลักษณะเกิดขึ้นแห่งกายรู้ว่ากายนี้มีองค์ประกอบของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนี่รู้จักลักษณะการเกิดขึ้นแล้วมีเหตุให้เกิดแล้ว รู้จักลักษณะของกายแล้วรู้จักเหตุเกิดของกายแล้ว หรือจะเห็นเหตุเกิดในละเอียดยิ่งกว่านั้นน้อมเข้าไปนี่จนกระทั่งศึกษาธรรมะเข้าไปละเอียดอ๋อเหตุตัวหนึ่งก็คือตัวสังขารคือปุญญาภิสังขารปาปกาภิสังขารตัวเหตุตัวหนึ่งคือที่มาตกแต่งภพ ทำให้เกิดรูปขึ้นก็คือบุญและบาปตัวนี้ก็เป็นเหตุตัวหนึ่งถ้าเมื่อเข้าใจเหตุก็มาเข้าใจรูป เหตุให้เกิดรูป จะพิจารณาให้ดับรูปคำว่าดับเนี่ยไม่ใช่ว่ารูปมันยังมีอยู่แต่ว่าจิตมันถอนแค่นั้นเองมันยังมีอยู่ไม่ใช่ดับแล้วฆ่าทิ้งนะไม่ใช่เผาทิ้งคำว่าดับคือถอนอุปทาน ทั้งที่ตัวนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่จิตยังรู้ยังทราบเห็นว่ามันไม่เที่ยงจริงๆ ตัวนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจิตมันเข้าใจลึกซึ้งเข้าใจในรายละเอียดเข้าใจอนาคตของสภาวะรูปนี้จนเห็นชัดว่ารูปนี้ไม่เที่ยงรูปนี้เป็นอนัตตารูปนี้ยึดมั่นไม่ได้ เมื่อเข้าใจตัวนี้เรียกว่ามรรคมันเกิดเมื่อเข้าใจอ๋อมันถอนปุ๊บนิโรธก็เกิดทันทีเพราะฉะนั้นนี่อริยสัจสี่มันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปหาที่ไหน ดูที่กายนี่แหละอริยสัจสี่ ไม่ต้องร้องหานิพพานที่ไหน ไม่ต้องร้องหานิโรธที่ไหน ถ้ามามรรคให้มันถูกมรรค พิจารณาให้มันถูกจุด เนี่ย มันก็เกิดอริยสัจสี่ขึ้นมาทันที นั่นจึงเรียกว่าพิจารณา ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ถ้ารู้จักทุกข์ก็รู้จักขันธ์นี่แหละ ขันธ์ทั้งห้าก็มีอะไรมีเวทนาเวทนามีสุขมีทุกข์มีอุเบกขาดูทุกข์แล้วก็เป็นทุกข์เหมือนกันก็เป็นขันธ์เหมือนกันก็ดูทุกข์ดูสุขก็เป็นทุกข์ได้เหมือนกัน ทำไมนึกว่าสุขเป็นทุกข์สุขมันเกิดจากอะไรรู้จักสุขรู้จักเหตุ ถ้าใครพิจารณาสุขนั้นเป็นทุกข์เอาเราหย่อจอด้วยไงเอาสุขเป็นทุกข์ ก็เพราะมันโหยหาเนี่ยมันดิ้นรนหามันดิ้นรนหาเนี่ยต้องดิ้นรนเนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อตกยางออกอยากได้แต่ทุกข์ประคับบอกงอมว่ามันทุกข์ไหมล่ะประคับบอกงอมอยากได้มันน่ะ เมื่อได้มาก็ติดนี่เมื่อมันหายไปก็ทุกข์ทุกข์เพราะทุกข์เพราะสุขมันหายแสดงว่า เมื่อมันหายได้มันเกิดได้ความโหยหาก็คือทุกข์ความไม่เที่ยงก็คือทุกข์ สุขคงที่ไหม ทุกข์คงที่ไหมนั่นแหละมันเห็นเหตุมันแล้วเห็นลักษณะของสุขลักษณะของที่เกิดของสุข เมื่อผัสสะเกิดมันก็มีสุขเวทนามีทุกขเวทนา เมื่อมาพิจารณาจนกระทั่งเห็นว่าสุขก็ตามทุกข์ก็ตามหรือว่าทุกขสัจตัวนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะมันอิงของไม่เที่ยงร่างกายนี้ไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงเมื่อสิ่งที่มันเกิดอยู่ในรูปที่ไม่เที่ยง มันจะเที่ยงได้ยังไง เมื่อพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเหมือนฟันแล้วฟันเล่าเมื่อจิตเข้าใจจิตถอนอุปทานในขณะที่พิจารณาอยู่มรรคมันเกิดแล้วนั่น เข้าใจป่ะเนี่ย เพราะนั้นไปทำให้บ่อยๆเด้อทำให้บ่อยๆนี่เรียกว่าอบรมโพชฌงค์โพชฌงค์จึงมีสติขึ้นมาก่อน สติก็คือสติปัฏฐานนี่แหละ ธรรมวิจยะคืออะไร ก็วิเคราะห์วิจัยว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละธรรมวิจยะวิเคราะห์วิจัยว่ามันเป็นธรรมธรรมคืออะไรคืออนิจจังเป็นธรรม ทุกขังอนัตตานั้นแหละคือตัวธรรมตัวธรรมเอกเลยแหละตัวธรรมเอกตัวนี้เป็นธรรมที่เข้าไปสู่ผล สู่มรรคผลนิพพาน ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตรงไหนนี่แหละคือการปฏิบัติธรรม แม้จะเดินจงกรมอยู่ทั้งคืนทั้งวัน แต่ถ้าจิตไม่เป็นอย่างนี้จิตวุ่นวายอยู่ออกอยู่ข้างนอกคิดถึงแต่ลูกคิดถึงแต่หลานคิดถึงแต่วัวคิดถึงแต่ควายคิดถึงแต่รถคิดถึงแต่ อดีตคิดถึงแต่อนาคตเดินทั้งคืนทั้งวันมันก็ไม่เป็นมรรค มันเป็นกิเลสเต็มๆ มันก็ไม่ใช่หนทางไปสู่การดับความหลงนั่นแหละมันกำลังเดินหาความหลง นั่งหลับตาแล้วมันรู้เหรอ มันก็มีส่วนหนึ่งในการนั่งภาวนาก็ต้องหลังนั่งหลับตาถ้าการหลับตานั้นเป็นเหตุให้บรรลุได้ คนตาบอดมันก็ต้องบรรลุหมด จะปิดหูเหรอไม่อยากฟังสิ่งนั้นสิ่งนี้คนหูหนวกก็ต้องบรรลุสิเพราะนั้นบุคคลที่มีปัญญานี่มีอายตนะคงที่เหมือนเดิมตาเห็นหูได้ยินเหมือนเดิมแต่ว่าสติ และปัญญารู้จักรูปที่ตาเห็นนั้นหูได้ยินเสียงนั้น สิ่งนั้นปรากฏเหมือนเดิมกายก็ปรากฏเหมือนเดิมแต่ว่าจิตเข้าหยั่งเข้าถึงเข้าเห็นชัดจนกระทั่งรู้แล้วมันถอนอุปทานทั้งที่สิ่งนั้นมีอยู่ บ่แม่นสิแล่นหนีเด้ เพราะฉะนั้นภาวนาไปแล้วนี่ ถ้าจิตระดับเวทนาเนี่ย จนกระทั่งพิจารณาเสียงนี่ นั่งข้างลำโพงเสียงดังๆเลยเปิดเพลง มันก็ไม่รำคาญเลย มันเข้าสมาธิได้เฉยเลยจิต ทั้งที่หูมันก็อยู่กับเสียงนี่ อยู่ข้างๆนี่แหละ แต่ว่าจิตนี่มันไม่ออกมาสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้เลย มันสงบอยู่ภายในได้ นั่นแหละ มันจึงจะเป็นสุขอยู่ได้ เวทนารุมเร้า มันก็เป็นสุขอยู่ได้ สงบอยู่ได้ สุขรุมเร้า มันไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่พวกเราเป็นยังไงล่ะ คำสรรเสริญเข้ามาก็ยิ้ม คำนินทาเข้ามาก็หน้าบูด อะไรล่ะบูด เห็นไหม พวกสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นเหตุแห่งความหลง ถ้ามันไม่หลงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยิ้ม มันก็ไม่เศร้าหมอง ไม่เสียใจ ไม่ดีใจ อยากได้นิพพานไม่ยากนะ นี่คือหลัก พระพุทธเจ้าเวลาเพิ่นแสดงธรรมให้แก่ผู้คน เพิ่นก็ไม่ได้พูดมากจนเป็นชั่วโมงหรอก บางทีบางครั้ง เพิ่นก็พูดเพียงศัพท์สั้นๆ แต่ถ้าคนนั้นแทงเอาไปพิจารณาทบทวน เนี่ย เรามองดู เอ๊ะ สามเณรบางองค์เนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่บวชเลย บางทีโกนหัวเฉยๆก็บรรลุแล้ว เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าบอกกรรมฐานคือผมขนเล็บฟันหนัง ให้น้อมผมขนเล็บฟันหนังเข้าไป ให้อย่างแค่นี้ ไม่ได้อย่างอย่างอื่น แต่ทำไมถึงบรรลุได้ นั่นเห็นไหม มันเดินมรรคถูกทาง เบิ่งบ่ละหัวเจ้าของบาดนี้ เบิ่งหัวหงอกบ่ แต่ละมื้อ นั่งสมาธิหลับตาเบิ่งบ่ เบิ่งหนังเจ้าของบ่ ฮะ จะไปฮ้องหานิพพานอยู่ไส ถ้าบ่ยอมเบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้บ่ได้ ดูไปเรื่อยๆนะ เมื่อเราดูโดยอาศัยสัญญานี่แหละ ดูบ่อยๆเข้า บ่อยเข้า บ่อยเข้า ภาพมันจะชัดขึ้น มันจะชัดขึ้น มันชัด มันสิมันเห็นจริงบัดนี้ เห็นแจ้งด้วย เห็นจริงด้วย เห็นคนตายก็บ่ย้านแน่ กล้าจับกล้าบายซ้ำ ไปเบิ่ง โอ้ มันเป็นธรรมชาติ บางคนไปเห็นผีเห็นกระดูก กลัว บ่กล้าจับกล้าบาย มันเจ้าของนั่งอยู่กระดูกก้อนบักใหญ่อยู่นำเจ้าของอะ หนังห่อไว้ซื่อๆ คือบ่ย้าน ไปนอนน่ะ ผ้าห่มน่ะ ห่มอยู่ในห้องนอน ห่มกระดูกตัวไหนอยู่นำกันน่ะ แม่นบ่ จะหนีไปไส เข้าห้องน้ำมันก็เข้าน้ำมันได้กระดูกแล้วก็ซากอยู่นั่น แม่นบ่ ถ้าย้านกระดูกหลายก็ไล่เข้าห้องน้ำ กระดูกถ่าอยู่ข้างนอกแล้วข่อยย้านกระดูก ข่อยเข้าห้องน้ำแต่หนังกับเนื้อ ถ่ายเรียบร้อย แล่นออกมาสุบเอากระดูกโลด เข้าใจบ่ นี่ได้เห็นชัด มหาย้านกระดูก บัดเจ้าของนอนอยู่กับกระดูก แม่นบ่ล่ะ นั่นน่ะ ผู้ใดเป็นบ้าบัดนี้ ผู้ใดโง่ จิตดวงนี้โง่ขนาดนี้ อยู่กับกระดูก ไม่ย้านกระดูก นี่ แม่นบ่ บัดเจ้าของกินกระดูกนะ ยำกระดูกไก่นี่คือยำแท้ บ่ย้าน ฮะ เนี่ยเขาเรียกจิตโง่ จิตหลง มันเป็นอย่างนั้น พิจารณากายนี่ สติปัฏฐานสี่นี่ มันจะละความกลัวได้หมดนะ ความห่วงหาอะไรในกายก็ไม่มีแล้วนะ ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาก็กินยาให้มันอยู่ บ่แม่นว่าละความยึดมั่นถือมั่นแต่แล่นตำฮังต่อ แล่นตำมีดตำดาบก็บ่แม่น แล่นตำรถก็บ่แม่นดอก มันบ่แม่นผีบ้าเด้ เพิ่นแฮ่งฉลาด เพิ่นฮู้จักกาย บ่ยึดกาย แต่ว่าดูแลกาย แฮ่งฉลาดกว่าคนมีกิเลส ดูแลกายบ่เป็นเนี่ย กินเอาเหล้ามาแทน มากินให้มัน มาทำลายมันเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นดูแล เพิ่นมักกาย นั่นบ่แม่นเด้ แฮ่งถนอมกายเพื่อคุณธรรม มันเป็นจั่งซั้น ไปเบิ่งกระดูกให้เห็นเด้อ ฮะ นี่ก็ตัวเจ้าของน่ะ ไปเบิ่ง นั่งเบิ่ง มีบ่ล่ะ ไปผีปราสาทเผากระดูกย้าน เอากระดูกมาไว้ในเฮือนได้บ่ ย้านบ่ได้ บ่เจ้าของอะนะ ย่างเข้าไปปานใดก็เจ้าของ เอาหนังห่อกระดูกไว้นำ ย่างไปยงๆ นี่คือให้อุบายนะ เอาไปคิด ไปพิจารณาต่อไปนี่ ถ้าอยากเข้าถึงธรรมเนี่ย ขันธ์ทั้งห้าก็อยู่ที่กายเนี่ย พิจารณาทุกข์เห็นอริยสัจก็เห็นที่นี่นะ รู้แจ้งเห็นจริงก็เห็นจริงในไตรลักษณ์นี่แหละ นั่นแหละผู้เห็นแจ้ง ผู้เห็นจริง ผู้เห็นอริยสัจอยู่ที่นี่หมด